ไม่ได้มีดีแค่การแสดง เปิด หก ดาราดัง ที่พ่วงตำแหน่งตำรวจทหารในชีวิตจริง แต่ละคนกว่าจะมีวันนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่าย ผ่านด่านทดสอบมามากมาย จะมีใครกันบ้างนั้น ไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ หก สมจิตจงจอหอ อดีตนักชกเหรียญทองโอลิมปิก สองพันแปด และเป็นนักชกไทยเพียงคนเดียวที่เคยคว้าแชมป์โลกเมื่อปี สองพันสาม จนได้รับการเลื่อนยศจากร้อยเอกไปสู่ยศพันตรีอย่างเป็นทางการ โดยสมจิตได้กล่าวว่ารู้สึกภูมิใจกับการได้รับการเลื่อนยศครั้งนี้ หลังจากรับราชการทหารบกมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่สมัยติดยศนายสิบ และขอบคุณกีฬามวยที่ทำให้ตนเองก้าวมาถึงตรงจุดนี้ เพราะหากตนเองไม่ได้เป็นนักมวย คงไม่มีโอกาสเข้ารับราชการทหารอย่างแน่นอน อันดับที่ ห้า มิกบรมวุฒิ หลายคนอาจจะรู้จักเขาในฐานะนักแสดง แต่ไม่ค่อยรู้ว่าหนุ่มคนนี้เป็นทหารบกนั่นเอง สำหรับร้อยเอกบรมวุฒิ หิรัญยธิติ หรือผู้กองมิก เรียกได้ว่าหลายคนคงจะคุ้นกับผลงานการแสดงละครของมิกเป็นอย่างมาก เพราะเขามีผลงานละครมาให้ติดตามกันอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียว โดยการที่มิกได้มาเป็นร้อยเอกไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะต้องผ่านความอดทนและทดสอบความสามารถเยอะแยะมากมาย อีกทั้งการที่เขาประสบความสำเร็จในตอนนี้ เพราะว่าอยากทำให้คุณพ่อคุณแม่รวมไปถึงคนเป็นภรรยาได้ภูมิใจในตัวเขา ถือได้ว่าเป็นการพิสูจน์ความสามารถตัวเองอีกอย่างหนึ่ง ที่มิกสามารถทำมันออกมาได้อย่างเต็มที่และสมบูรณ์แบบนั่นเอง อันดับที่สี่ หมอก้องสรวิทย์ คนนี้ก็ไม่ธรรมดา เรียกได้ว่านอกจากจะเป็นนักแสดงแล้ว หมอก้องสรวิทย์สุบุญก็ยังมีอีกบทบาทหน้าที่การงาน ก็คือคุณหมอประจำสำนักงานแพทย์กระทรวงกลาโหม โดยมียศเป็นถึงพันตรีนายแพทย์สรวิทย์สุบุญ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่น่าชื่นชม สามารถแบ่งเวลาให้กับงานทั้งสองแบบได้อย่างลงตัว อันดับที่ สาม มัดหมี่พิมพ์ดาว หรือร้อยโทหญิงพิมพ์ดาวพานิสมัย โดยสาวคนนี้เกิดในครอบครัวทหาร และถูกปลูกฝังเรื่องรักชาติมาตั้งแต่ยังเด็ก ต่อมาได้มีโอกาสได้เข้ามาช่วยงานราชการ โดยมาขับร้องเพลงให้ทหารตำรวจได้ฟังเพื่อผ่อนคลาย จนต่อมาได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพ โดยรับราชการในสังกัดกรมดุริยางค์ทหารบก ซึ่งงานหลักๆของมัดหมี่ก็คือการมอบความสุขผ่านเสียงเพลง ให้ประชาชนและทหารได้ลงพื้นที่ในการช่วยเหลือประชาชน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเหล่าทหารกล้านั่นเอง อันดับที่สอง เทนจตุรวิทย์ หรือผู้กำกับเทน เชื่อว่าน้อยคนนักที่ไม่ค่อยรู้ว่าหนุ่มคนนี้เป็นตำรวจจริงๆ เพราะส่วนใหญ่เห็นเป็นดาราเล่นละครมาตลอด แต่แท้จริงแล้วงานตำรวจคืองานประจำของเขา ส่วนเวลาว่างที่เหลือก็จะมารับเล่นละครอย่างที่เราเห็นกัน เรียกได้ว่าสมัยที่ยังเป็นนักเรียนตำรวจ หนุ่มคนนี้ฮอตมากๆ โดยความที่มีหน้าตาคมเข้ม สเปคสาวไทย สาวน้อยสาวใหญ่เลยพากันกรี๊ดในความหล่อ จนได้รับบทเป็นตำรวจหนุ่มบ่อยครั้งในละครหลายๆเรื่อง จนคนไม่เชื่อว่าปัจจุบันเทนเป็นตำรวจยศพันเอกจริงๆ อันดับที่หนึ่ง ผู้พันเบิร์ด หรือพันเอกวันชนะสวัสดี เป็นทหารบกชาวไทย และเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงจากการรับบทบาท เป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในภาพยนตร์เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และยังมีผลงานเรื่องอื่นๆอีกมากมาย ที่สร้างชื่อเสียงให้กับเจ้าตัวเลยไม่น้อย